กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน นะครับเสาร์ของวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับมื้อนี้สามสิบเอ็ดวันศุกร์ อ่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามนะครับของเสาร์นี้นะครับหลังจากแอดวิไลช่วงเสาร์ปล่อยไปแล้ว แม่เกสร นะครับ สุดสามตัวชนกันที่สามสูตรนะครับ ชนกันที่สามสูตร ของแม่เกสรนะครับปล่อยไปแล้ว แล้วก็สุดจับคู่ของสอสลับเงินพารวยนะครับปล่อยไปแล้ว สรุปให้แล้วนะครับ อามาในคลิปนี้จะเป็น ตัวเลขที่ชนกันอันดับหนึ่งถึงอันดับห้า นะครับ ตัวเลขที่ชนกันอันดับหนึ่งถึงอันดับห้า นะครับ แต่งวดนี้นะครับแต่งวดนี้ ได้สองอันดับ ได้สองอันดับนะครับ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี กันบอ อ่าแอดวิไลคัดสรรมาเรียบร้อยตัวเลขที่ชนกันนะครับ ตัวเลขที่ชนกัน ทุกสำนักที่ทางช่องเฮาได้ติดตามอยู่นี่นะครับ ตัวเลขที่ชนกันสรุปให้ดูนะครับ ตัวใดจะมาแห้งงวดนี้นะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆนะครับที่ยังค้างค่านะครับสายด่วนต่างๆเดี๋ยวรอนะครับ เอฟ ซี แอดวิไลจะนำอัปเดตให้เบิ่งต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ งวดนี้นะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับที่เฮาเคยนำเสนอ งวดนี้จะได้แค่อันดับหนึ่งถึงอันดับสองแค่นั้นนะครับงวดนี้ อันดับหนึ่งถึงอันดับสอง แอดวิไลคิดว่าถูกใจ เอฟ ซี กันแน่นอนนะครับได้สองอันดับ อันดับหนึ่งเม็ดเดียวอันดับที่สองนะครับจะมีอยู่หนึ่ง สองมีห้าชุด มีแค่นี้นะครับได้สองอันดับงวดนี้นะครับ อ่าได้สองอันดับนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะ อัปเดตให้เบิ้งคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นกระเตรียมสมุดปากกาไว้ ได้แค่สองอันดับนะครับงวดนี้ได้แค่สองอันดับ เข้ามาลุ้นกันว่าจะ มีตัวใดแน่ ครับตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบอนะครับ ได้กันแน่นอนมื้อนี้ นะครับแอดวิไล ให้แม่บ้าน check up ให้แล้วนะครับตรวจสันคักแล้ว ได้สองอันดับนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่งวดที่ผ่านมาครับน่าเสียดายโอ้ยเสียดนะครับมีแต่เสียดนะครับสรุปเนี่ยอันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับ เสียดอย่างเดียว นะครับ อันนี้เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ้ง นี่คือเช็คออกมานะครับ เอฟ ซี อ่าเช็คออกมาทุกอันดับอ่าเช็คแบบนี้นะครับ อ่าตัวใดจะชนกันเยอะที่สุดนะครับอ่า การทำงานของเฮานะครับแบบนี้ แล้วก็มี เอฟ ซี ว่าคือบ่แยกบนแยกล่างพอวิไลสุดสรุปนะครับมันแยกบ่ได้นะครับเพราะว่าเอาง่ายๆคือแอดวิไลเคยแจ้งไปนะครับเพราะว่า ตัวเลขอันดับหนึ่งถึงอันดับห้าเนี่ยมันจะมีร่วมบนล่าง สูตรมัดรวมบนล่างก็มีนะครับก็เลย เอาแบบนี้ไปเลยนะครับจะเป็นสรุปมัดรวมบนล่างไปเลยนะครับ งวดนี้ได้แค่ สองอันดับนะครับคือ อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง ได้แค่สองอันดับนะครับ แต่ว่าอันดับที่หนึ่งเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนี่คือสรุปตัวเลขที่ชนกันนะครับอ่าตัวเลขที่ชนกันนะครับ อ่ามาเบิ่งกันนะครับงวดนี้อันดับหนึ่งก่อนเลยนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา อันดับหนึ่งได้เม็ดเดียวครับคือ หกสามครับเม็ดเดียวหกสามเม็ดเดียวคืออันดับหนึ่งนะครับ อ่าอันดับหนึ่งได้หกสาม อันดับสองมีห้าชุดนะครับ อันดับสองเริ่มกันเลยนะครับ จะมีตัวเลขที่ถูกอกโดนใจกันบอ อ่าตัวเลขงวดนี้นะครับ อันดับที่สองชุดแรกได้แก่ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าเก้าเขียนตามเลยนะครับ แล้วก็ หกหก มีเบิ่นคูหนึ่ง สุดสุดท้ายครับคือ อ่าตอนนี้ดีกว่านะครับ เอฟ ซี อ่าต่อตรงกลางเด้อ เอฟ ซี อ่าเพราะว่าจะบ่เบิดนะครับอ่ามันจะเบียดกันเกินไปอ่าเดี๋ยวไอ้ไปไล่ตีเส้นนี้ไหม สุดสุดท้ายครับชุดเดียว อ่าตอนนี้เลยนะครับ สุดสุดท้ายคือ ห้าสี่ ห้าชุดนะครับอันดับที่สอง อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่ง แคปหน้าจอกันเลยครับอันดับที่หนึ่งคือหกสาม อันดับที่สองครับได้สองอันดับงวดนี้นะครับสรุปออกมานะครับมีห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าเก้า หกหก แล้วก็ห้าสี่ มีห้าชุดนะครับอันดับที่สอง ได้สองอันดับนะครับงวดนี้หนึ่งพฤศจิกายน เป็นสูตรมัดรวมนะครับเอาเป็นบนล่างไปเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันมีทั้งสูตรมัดรวมและสูตรแยกบนแยกล่างนะครับ อ่าอ่าให้ เอฟ ซี เข้าใจ มื้อนี้แอดวิไลสรุปให้นะครับตัวเลขที่ชนกันสรุปให้วันที่ สรุปให้วันที่ ครับมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคม นะครับหลังจากนี้ไปเขาก็ต้องรอคอยนะครับสายด่วนต่างๆเลขวันหวยออกต่างๆนะครับว่าผู้ใหญ่ใจดี ท่านใดจะส่งมาให้แน่เขาก็รอติดตามกันเอาครับแคปหน้าจอกันนะครับนี่คือ สรุปตัวเลขที่ชนกันนะครับ ที่ทางช่องเฮาได้ติดตามอยู่นี่ครับจะมีแค่สองอันดับงวดนี้อันดับหนึ่ง หก สาม อันดับสองมีห้าชุดนะครับคือห้าศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าเก้า หกหก แล้วก็ห้าสี่ ห้าชุด นะครับแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับสูตรมัดรวม เพราะว่าบางสำนักก็เป็นสูตรมัดรวมบางสำนักก็แยกบนแยกล่างเขาเลยร่วมกันเลย นะครับเอาชัดเจนนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำ ฝากแชร์ออกไปนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ อาให้ เอฟ ซี สกๆมันๆลำรวยให้ตัวเลขแนวทางที่ชนกันนี่แตกให้ เอฟ ซี ได้เฮกันช่วงบ่ายๆนะครับในวันที่หนึ่งได้เฮกันแน่นอน อาจากลากันไปอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ